สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ตอนเช้าควานเลนก็ทำความสะอาดที่อยู่ให้กับทองคำ ใช้คลาดสั้นนะคะ ทองคำก็หันมานี่คือหันมาหาแม่นะคะ หันมาทางนี้ทองนี่ พ่อก็นึกว่าทองคำหันไปหา จะหายก็ไม่หายเนาะทอง ให้สงสัย อ้อนอย่างเดียวเลยท่าประจำนะคะ เสียงขู่ เมื่อเช้าก็โชว์บิกาจูออกมาฉี่นะคะ หันตามนี่คือหันตามสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ครับสวยๆครับสวยๆก่อน ทำยังไงครับ ทำยังไงสวยๆทำยังไงครับ ขากล้วยด้วย ขากล้วยด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทองคำกับพอเลนด้วยนะคะ ทองคำก็ จะยังไงครับ ใกล้หรือยัง ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าจะปิดบ่อวันไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ